โอเคครับ เข้ามาเลยครับผม
ไฮของจอมเทียนนะครับ ที่เราช่วงนี้เนี่ยเห็นว่าหาดจอมเทียนบางช่วงบางตอนก็อาจจะ ลูกค้าน้อยแขกน้อยนะครับนักท่องเที่ยวน้อยนะครับ แต่จะเข้าหน้าไฮแล้วจะทำให้นักท่องเที่ยวกลับมาค่อนข้างจะเยอะขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับเราก็เลยจัดงานเพื่อเหมือนกับเป็น soft opening ของหาดจอมเทียนนะครับ เปิดขึ้นมาให้มีความคึกคักนะครับเลยเลยชื่อใช้ชื่องานว่าลั้ลลาเฟส สองพันยี่สิบสาม นะครับ
สัปดาห์แต่ละสัปดาห์ก็เรามีอะไร ดีๆ ให้ทุกท่านได้มาสัมผัสกันนะคะ เป็น เมืองแห่ง festival จริงๆนะคะ
ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแล้วเราไม่เคยเห็นงานแบบนี้จัดแปลกดี เยอะแยะมากมายหลากหลายมีทั้งอาหารทะเลอาหารพื้นบ้าน มีเครื่องดื่มต่างๆมากมายครับ
ทำโครงการเข้ามาเนี่ย รอมาดูนะครับ มาดูของอบจดูนะครับ เพราะอบจเราเนี่ยเราให้งบประมาณทางสมาคมของน้องต้นมาโดยตลอดนะครับ หลายโครงการด้วยกันนะครับนะครับ ก็ก็โครงการเนี้ย ทางผมเองอยากจะให้ทางผู้จัดเนี่ย
กดไลค์ให้ผมหน่อยครับ
Mini heart ครับ
โอเค มีกล้องหลังอีกไหมครับ
เนี้ยมันก็เป็นเหมือนกับว่าเราได้กระตุ้นเศรษฐกิจ ในภูมิภาคของพวกเราได้กระจายนะครับ เก็บภาพแล้วก็เก็บประมวลภาพไว้แล้วทำโครงการ มาเสนอทางอบจดูนะครับก็ขอให้โครงการนี้นะครับประสบความสำเร็จนะครับ
พร้อมยังหนึ่งสองสามลันลา
นักท่องเที่ยวของคนไทยจะได้เห็นว่าวสวยงามมากมายครับพรุ่งนี้อย่าพลาดกันนะครับ ชมกันให้ได้
นอกจากว่าวแล้วเรามีเสื้อ
เรามีเสื้อของ
ใช่นะคะ
ลันลา
นะคะเครื่องเสียงเราดีนะคะยังไงก็ถึง
ก็ดีเลย์ประมาณสักหนึ่งวินาที
หน่วยงานทั้งหลายที่ ให้ว่าวหรือสมาคมว่าวของเรามาสร้างสีสันครับ ก็ขอขอบคุณมากๆครับ
อ่ะ
ได้มีโอกาสได้ไปเดินดูพวกร้านอาหารมาบ้างหรือยัง
ก็ ต้องบอกว่าไปแล้ววาร์ปหนึ่งนะคะ ต้องบอกมากเลยที่นะคะมาจัดการดูแลนะคะคอยนะคะ support นะคะ คือจุด นั่นไง อ่า เรียกเป็นแบบนี้คะเป็น โตโยต้าฟูมาสีน้ำเงินนะคะได้ พัทยาของเราค่ะก็เมืองของเรานี่เองนะคะที่มีการสนับสนุนนะคะที่ตกแต่งขึ้นมาเลยนะคะทำให้ทุกคนละ ใช่ นะคะก็ให้ทุกคนนะคะสามารถทำภาพแล้ว
แซลมอนไหมคะ กุ้งดองจ้า
อดใจรออีกสักครู่เดียวนะคะแล้วก็เดี๋ยวลำดับต่อไปนะคะบนเวทีค่ะพี่โต
ก็ในส่วน